สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้พลัส
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเกมการแข่งขันของชาวนาไทยนะคะ The Super Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 7 ซึ่งในปีนี้นะคะกติกาก็คือในเรื่องของการค้นหาชุมชนต้นแบบการผลิตข้าวสู่ตลาดสากล ซึ่งทั้ง 5 ทีม 5 ชุมชนนั้นบอกเลยว่าเขาเจอภารกิจสุดหินค่ะพี่ปุ๊กคะและแต่ละภารกิจนั้นไม่ธรรมดา
ค่ะ
ส่วนตอนนี้เขาจะไปถึงไหนแล้วบ้างนั้นพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ไม่สามารถเจรจาขายข้าวให้กับลูกค้าต่างประเทศได้ ทางกลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลห้วยน้ำหอม จังหวัดนครสวรรค์ จึงนำข้าวชัยนาทจำนวน 5 ตัน มากระจายขายในประเทศแทน
ทางต่างประเทศไม่ซื้อข้าวชัยนาทเราก็เลยมาหาลูกค้า พี่บุญศรีข้าวเป็นไงขายดีไหม
ก็ขายดีครับ
ใกล้จะหมดยัง
ครับก็เหลือเท่าที่เห็นนี่แหละครับเหลือไม่เท่าไหร่
อ๋อจะสั่งใหม่เมื่อไหร่แล้วคะ
ก็ ว่าอยากจะสั่งพรุ่งนี้ครับ1 ตันครับเป็นถุงละ5 โลสัก30 ถุง เหลือจากนั้นก็เอาเป็น15 โลไปแล้วกันครับ
หลังจากที่ได้รับออเดอร์จากร้านค้าประชารัฐแล้ว ทางกลุ่มจึงได้เดินทางไปคุยกับร้านค้าต่างๆภายในหมู่บ้าน จนได้ออเดอร์มาครบ 5 ตันเรียบร้อย
ไม่มีปัญหาเรื่องที่เราส่งต่างประเทศไม่ได้เพราะลูกค้าประจำเรามีตอนนี้มีสั่งจองไปหมดแล้ว5 ตันน่ะจ่ายเงินเราหมดแล้ว
สำหรับกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกสกต.สุรินทร์หลังจากที่สามารถเจรจาส่งออกข้าวสำเร็จ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเขารอคอยกับเอกสารการสั่งซื้อหรือใบ PO จากบริษัทลุยส์เดฟัสที่จะจัดส่งให้ผ่านทางอีเมล เพื่อให้ดำเนินการผลิตและจัดส่งทันตามที่สัญญากำหนด
เราได้รับ PO จากลูกค้าต่างประเทศนะครับที่เปิดสั่งซื้อเรา50 ตันเปิดมาเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราเรียกประชุมทีมงานเนาะเพื่อจะเตรียมความพร้อมในส่วนของการจะได้เตรียมสินค้าให้เป็นไปตามออเดอร์ที่สั่งมาค่ะ
ดูเหมือนว่าทั้งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกสกต.สุรินทร์จะเป็นทีมที่มีการวางแผนและจัดการอย่างเป็นระบบ แต่การดำเนินงานจริงนั้น พวกเขายังคงต้องพบเจอปัญหาเฉพาะหน้าอีกมาก ต้องมาตามดูกันต่อในภารกิจต่อไป
ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงณวินาทีนี้เราก็ยังยืนยันว่าเรามั่นใจว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จในภารกิจแล้วก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จแน่นอน 100%
วันนี้สมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่โนนกระสัง ตำบลกระเบื้องใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ได้เดินทางมายังโรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center โคราช เพื่อเจรจานำข้าวขาวดอกมะลิ 105 ที่มีจำนวนน้อยไม่พอต่อการส่งออกมาหาตลาดใหม่ที่นี่
ในส่วนของกลุ่มนาแปลงใหญ่โนนกระสังนะคะก็ได้ทำการเจรจานะคะซื้อขายเขาก็ลุยเจียฟัดไม่เป็นที่สำเร็จเราก็เลยมาทำตลาดเพิ่ม
หลังจากเจรจาขายข้าวให้กับทางโรงแรมได้บางส่วนแล้ว ทางกลุ่มจึงได้เดินทางต่อเพื่อมาหาออเดอร์เพิ่มให้ครบ 5 ตันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
มาขอความอนุเคราะห์นะคะจากคณะบดีนะคะในเรื่องของการ ได้ให้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเพื่อมาวางสินค้าเพื่อจัดจำหน่ายแล้วก็เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดด้วย ในเรื่องของการตลาดเราทำอย่างเต็มที่นะคะเพื่อไม่ให้ สินค้าคงเหลือภายในกลุ่ม เชื่อว่า 5 ตันหมดค่ะ
สำหรับทางกลุ่มสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตรหนองยายดาจังหวัดอุทัยธานีได้เดินทางมายังบริษัทธนสรรไรซ์เพื่อนำข้าวที่เสนอขายสำหรับการส่งออกมาทำการตรวจสอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณภาพ
อ๋อผู้การเอาข้าวมาส่งนะครับ
ครับครับเอาข้าว
ครับได้เดี๋ยวผมเอาข้าวมาดูให้ตัวอย่างข้าวขาวโอเคเดี๋ยวผมตรวจดูให้ครับ
ข้าวขาวครับ
ทางผู้จัดการบริษัทธนสรรไรซ์ได้นำตัวอย่างข้าวที่ทางกลุ่มแปรรูปเองมาเข้าเครื่องตรวจสอบความขาว ความมัน และความอ่อนนุ่มของข้าว รวมไปถึงการทดสอบความบริสุทธิ์ข้าวที่จะต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานการส่งออก นอกจากนั้นยังต้องผ่านขั้นตอนการคัดข้าวเต็มเมล็ด การคัดแยกเมล็ดข้าวหักที่จะต้องได้เกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ของข้าวหอมมะลิด้วย
ผลจากการตรวจสอบเนี่ยตามขั้นตอน ตามมาตรฐานของบริษัทผลตรวจสอบเนี่ยผ่านสามารถส่งออกได้เลย
เดี๋ยวส่งสักทีละ100สักสองครั้ง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมเปิด PO ไปให้PO
200
ละ100 ตันถึง 2 PO นะครับ
ครับ ครับ
ต้องไปส่งอาจจะต้องไปส่งที่ธนสารมารีน่านะครับเพราะว่าค่าของผู้การนี่ผมดูแล้วมันผ่านครับพร้อมส่งออกได้เลย
คิดว่าในการแข่งขันครั้งนี้เราได้ประสบการณ์แล้วก็สามารถทำได้จริงก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
วันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาดเดินทางมายังศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อทำสัญญาส่งออกข้าว
วันนี้มีภารกิจสำคัญอยู่2เรื่องที่ต้องเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าเรานัดลูกค้าภายในประเทศที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมารับข้าวที่เราได้ขายออกไป โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาเป็นสักขีพยาน ส่วนภารกิจสำคัญเราได้นัดพันธมิตรที่จะส่งข้าวไปอเมริกาภายใต้แบรนด์ของแปลงนาสะอาดเนี่ยมาทำ MOU ต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดและก็พาณิชย์จังหวัด
เรียกได้ว่าก้าวไปอีกขั้นสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาดที่สามารถส่งออกข้าวมะลินิลสุรินทร์ในนามของกลุ่มได้สำเร็จ
ถ้ากรรมการยังยืนยันว่าไม่ได้ดูว่าใครเล็กกว่าใครใครใหญ่กว่าใคร ผมมั่นใจเกินร้อยว่าผมไม่แพ้
มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจพวกเขาทั้ง 5 ทีมได้เพื่อค้นหาชุมชนต้นแบบในการพัฒนาธุรกิจข้าวแบบครบวงจรทำให้ชาวนาไทยกลายเป็นนักธุรกิจค้าข้าวได้ด้วยตนเองกับการแข่งขัน The Super Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 7
เป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากๆนะคะผู้ที่ชนะนี่ก็คือสุดยอดของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวของการพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับป่าเสื่อมโทรมให้สามารถมาสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ